สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ขณะนี้ผมก็กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ครับ นั่นก็คือในเรื่องของการ ใช้สมาธิดูแลควายอยู่ครับ นี่คือวิถีชีวิตของลุงบุญส่งที่อยู่อย่างเรียบง่ายครับ พร้อมทั้งได้ทั้ง ความสุขในเรื่องของ การดำเนินชีวิตแบบพอเพียง นั่นก็คือในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของ สมาธิและหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ในเรื่องของ การ ใช้ในเรื่องของอิทธิบาทสี่นะครับนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาครับ แล้วดำเนินในเรื่องของศีลห้านั่นก็คือในเรื่องของ การ เรื่อง การรักษาใจ นะครับนะในเรื่องของรักษาศีล นี่คือในเรื่องของที่ ชาวพุทธของเรานั้นอาจจะมองข้ามครับ วันนี้ผมก็จะเอ็กซเรย์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตและการในเรื่องของการแก้จนครับ ในเรื่องของการแก้จนนั้นก็คือในเรื่องของนี่ผมจะเอ็กซเรย์ให้ดูครับนะ นี่คือฟางข้าวนะครับนะที่พี่น้องชาวไร่ชาวนานั้น อาจจะมองข้ามครับ แล้วจุดไฟเผาทิ้งนะครับนะให้สูญเสียในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับ ถ้าท่านชาวนานั้น ไม่จุดไฟเผาทิ้งนะครับนะ ไถกบ ไว้ทุกปีทุกปีนั้น ฟางตรงนี้ก็จะสะสมเป็นปุ๋ยนะครับนะ ทุกปีทุกปีขึ้นมานั้นท่านก็จะลดปุ๋ยลงไปได้ ทุกๆปีครับ นี่คือแนวคิดในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับนะ นี่ก็คือ ต้นยูคานะครับนะยูคาลิปตัส เป็นพืชนะครับนะเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับนะ แล้วมีตลาดต้องการอยู่นะครับนะนี่คือต้นยูคาที่เกิด ในบิ่งนานะครับนะปีนี้รู้สึกว่าต้นยูคานั้น เกิดเยอะนะครับนะถ้าท่านที่ มีที่นาอยู่ นะครับนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะเอายูคาออกจากที่นาได้ นั่นก็คือในเรื่องของ ปลูก นะครับนะ ปลูกยูคาตามคันนานะครับนะ ที่จะได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของคันนานั้น ก็ขอให้ปลูก นะครับนะ ไปทางทิศ ตะวันตกและทิศตะวันออกเพื่อที่จะไม่ให้ยูคานั้นบัง ในเรื่องของ นาข้าวนะครับนะ แต่ละปีนั้นท่านก็จะได้ นะครับนะตัดยูคาขาย นะครับนะ ถ้าจะตัดเป็นไม้เขาเรียกค้ำยันนั้นก็ประมาณสัก2 ปีก็จะได้ตัดครั้งหนึ่ง นะครับนะพอตัดแล้วนั้นก็จะได้ในเรื่องของ ไม้ค้ำยันนั้น นะครับนะ มีผู้ต้องการแล้วก็หาซื้อกันอยู่โดยตลอดนั่นก็คือแก้จนได้ครับ นี่คือแนวทางที่ท่านจะต้องมองเอ็กซเรย์ดูในเรื่องของ รายได้ที่ท่านจะต้องทำ นะครับนะในเรื่องของ อาศัย นะครับนะ ในเรื่องของ ที่ท่านยังมองไม่เห็นที่ผมบอกว่าหนึ่งนะครับฟางข้าวนี้นี่เริ่มจะยุ่ยสลายแล้วนะครับนะ ต่อไปนั้นก็จะเป็นในเรื่องของถ้าหากว่าท่าน เก็บเกี่ยวแล้วนะครับนะ ท่านก็ให้เครื่องอัดนะครับอัดเป็นฟางก้อน แล้วนำไปเพาะเห็ดฟาง นะครับนะได้เห็ดฟางแล้วเราก็ยังได้เห็ดฟางไว้รับประทาน และยัง นำไปขายได้ถ้าหากว่าเหลือจากการเพาะเห็ดฟาง ดูแล้วท่านก็จะไม่มีเวลาว่างจาก การทำไร่ไถนาเลยนะครับ หลังจากเสร็จ ในเรื่องของการทำไร่ไถนาแล้วท่านก็มาเพาะ เห็ดฟางมาเพาะในเรื่องของ ผัก นะครับ ผักสวนครัวนะครับนะ ท่านในบิ่งนานั้นท่านก็อย่าลืมนะครับนะ มีในเรื่องของสระน้ำไว้ นะครับนะเพื่อที่จะ สูบน้ำนะครับนะในเรื่องของการเพาะเห็ดหรือในเรื่องของ การเพาะปลูกผัก นะครับนะท่านทำนะครับนะให้พอกินก่อน นะครับเรื่องหนี้สินนั้นนะครับขอร้องผัดผ่อนหรือในเรื่องของ สถาบันการเงินหรือที่อื่นๆนะครับนะ ก็ขอร้องผัดผ่อนแล้วค่อยผ่อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับนะ ทำอย่างไรเราจะต้องหาทำอยู่ทำกินนั้นให้เพียงพอแต่การ อยู่กินก่อนนะครับอันดับแรก นี่คือในเรื่องของที่ท่านจะตั้งหลักในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับท่านมีที่ดินอยู่นะครับนะ ก็พยายามฟื้นฟูที่ดินของท่าน ในเรื่องของการบำรุงดินนะครับนะ ให้ได้ในเรื่องของทั้งปุ๋ยทั้งในเรื่องของ สภาพดินนั้นดีขึ้นเรื่อยๆท่านก็จะได้ผลผลิตดีขึ้น นะครับนะถ้าท่านมองให้ดีนะครับนะ ในเมื่อทำไร่ทำนากันมันมากเราก็หันมาปลูกพืชผักหมุนเวียน นะครับนะสับเปลี่ยนกันไปให้ได้เป็น พืชผักขายได้ทุกวันนะครับขายได้ทุกอาทิตย์ขายได้ทุกเดือนท่านก็จะมีรายได้มากกว่าการทำนาด้วยซ้ำนี่คือวิธีคิดวิธีทำนะครับนะท่านทำให้พอกินก่อน เมื่อพอกินแล้วเราก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านให้ ญาติพี่น้อง ให้ในเรื่องของ การเผยแพร่ในเรื่องของการตลาด เห็นไหมล่ะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปท่านก็จะยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ นะครับนี่คือหลักคิดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นี่มีต้นยูคาเกิดขึ้นในนะครับมาวิ่งนากันเยอะ นะครับนะถ้าปีนี้ถ้าใครอยากจะปลูกก็ ปลูกตามหัวไร่ปลายนา ตามที่ว่างเปล่าตามที่ ท่านจะ มี ในเรื่องของ พืช นะครับแก้จนได้นะครับนั่นก็คือไม้ยูคาลิปตัส ท่านอย่ามองข้ามนะแปลงหนึ่งถ้าหากว่าท่านไม่มีอะไรนะครับนำยูคาลิปตัสไปปลูกเลย ถ้าท่านถอนอย่างนี้นะครับนะผมก็ให้ข้อคิดว่า ปลูกแล้วต้องรดน้ำนะครับนะ สักประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับนะให้ติด ต้นยูคานั้นก็จะเจริญเติบโตด้วยไว นะครับนะ ท่านพยายามปลูกตามไร่หัวไร่ปลายนาตาม ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็น ที่ว่างเปล่าอยู่ เราก็นำยูคานะครับไปปลูก ท่านก็จะได้ นะครับนะ ไม้เศรษฐกิจตรงนี้นำไปแก้จนได้ครับ นี่คือวิถีชีวิตที่ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆ นะครับนะ ถ้ามีเงินทุนก็ซื้อวัวซื้อควาย เข้ามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู หรือเลี้ยงสัตว์ที่เรากินได้เลี้ยงไปเถอะครับนะไม่เสียเปล่าเพราะเราผลิตเองในเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดข้าวโพดมันสำปะหลัง นั้นนำมาเลี้ยงสัตว์ได้ในเมื่อเราทำเองก็มีในเรื่องของ อาหารกินโปรตีนกินมีไข่กิน นี่คือในเรื่องของที่เรามองข้ามไปนะครับนะ วันนี้ผมก็เอ็กซเรย์ให้เห็นว่า ถ้าท่าน นะครับนะ ทำแล้วนะครับนะ ค่อยๆพยายามในเรื่องของ พัฒนาในเรื่องของความรู้ความในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของ หลักศีลหลักธรรม นะครับนะอยู่กับ ภรรยา อยู่กันด้วย ความ เขาเรียกว่าความเข้าใจกันความรัก ความสามัคคีกันใช้พลังในเรื่องของอภิจิต ในเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับนะเราให้กำลังใจกันซื่อสัตย์ต่อกัน ผมเชื่อมั่นว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวนั้นอยู่ได้ครับเพราะประเทศไทยเรานั้น มีทรัพยากรยังอุดมสมบูรณ์อยู่ถ้าหากว่าเรานำมา ในเรื่องของ การปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเรื่องของ การในเรื่องของ ความมั่นคงของอาหารนะครับนะให้เรามีอยู่มีกินอยู่ ได้ตลอด3มื้อ ถ้าเราขาดตรงไหนที่เราไม่ได้ผลิตเองเราก็ขายแล้วก็ ไปซื้อมาหรือไปแลกเปลี่ยนกันมา นี่คือแนวทางครับนะง่ายๆ แต่ตอนแรกๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดหนึ่งเพราะเรายังปรับสภาพตัวเองไม่ได้ นะครับนะในเมื่อเราค่อยๆปรับ ความเขาเรียกว่า ความเป็นอยู่ของเรานะครับนะ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับนะตากแดดตากฝน นั่นเป็นการเพิ่มในเรื่องของภูมิต้านทานให้ท่าน นะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปนะอย่าผีผามออกมานะครับนะ ค่อยๆปรับตัวเองท่านก็จะได้มี ในเรื่องของภูมิต้านทานแล้วในเรื่องของนิสัยดีๆนะครับนะท่านก็จะมีความสุข นะครับนะนี่คือแนวทางที่บุญส่งทำคลิปวันนี้เพื่อที่ให้ท่าน ได้รู้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเพื่อพึ่งพาตัวเอง นี่เขาก็ปลูกนะครับนะปลูกไว้ นะครับนะค่อนข้างที่จะ 4-5 ปีแล้วนะครับนะ ต้นยูคา แต่ตรงนี้นั้นปลูกอย่างนี้นั้นเป็นการที่ บังแดดหน่อย นะครับเพราะว่าทิศใต้ทิศเหนือนั้นก็จะบังนะครับนะแดด ที่พืชผลทางเกษตรถึงได้นานั้นก็อาจจะเสียในเรื่องของ ใกล้ๆต้นแถวยูคานั้นก็จะเสียในเรื่องของการเจริญเติบโตของนาข้าว แต่ถ้าพูดที่จริงปลูกจากตะวันออกไปตะวันตก นะครับนั่นก็คือจะร่มเงานั่นก็จะไม่ไปบังในเรื่องของ นาข้าวนะครับนะนี่ผมจะให้ดูนะครับนะนี่ไม้นี่ ถ้าขายได้นะ ก็ได้หลายพันบาทนะครับนะนี่แถวนี้นะ ผมบอกว่าถ้าตัดแล้วมันก็จะแตกออกมาอีก นะครับนะเจริญเติบโตออกมาอีก นะครับนะตัดไปเถอะนะครับนะ ไม่ต้องปลูกทุกปี นะครับนี่คือแนวทางที่ท่านจะแก้จนของท่านได้ นะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและ Subscribe ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพื่อ เพิ่มกำลังใจให้กับลุงบุญส่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ